ยิงตัวกูดิยิงตัวยิงตัวนะยิงตัวยิงตัวเออเพิ่มเลือดก่อนเราเพิ่มเลือด
อ่า
อ่ะโยกโยกหัวโยกหัวเห็นเต้นนะนี่ไงนี่ไงโยกหัว
โอ้ ยเหี้ย
เอ้ยกูว่ามึงกับกูมาวัดกันท่านั้นดีกว่าไหมยืนอยู่เฉยๆอ่ะยืนอยู่เฉยๆ
อ๋อ ขอยิงขามทีนึง
อ่ะยืน อ่ะยิงขานะ
อ่า
เอ้า
ยิงขาโคตรเหลี่ยมเลยเหี้ยบอกยิงขาอัดเต็มหัวเลย
<laughs>
ซื้อขาย ID เกมหรือบัตรเติมเกมต้องที่นี่เลยขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิปกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะผมอยู่ผมตัง SongDoHe ครับวันนี้นะครับผมจะมาหลอกเพื่อนผมมาว่าคือท่าสองท่านี้นะครับไอเนี่ยไอท่าเนี้ยนะครับผมแล้วก็อีกท่าหนึ่งนะครับท่านี้ครับ สองท่านี้คือยิงหัวไม่โดนคือผมจะแกล้งมันว่าท่านี้เป็นท่าบั๊กยิงหัวไม่โดนนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องผมเนี่ยน้องไม้เอ็กเนี่ยนะครับมาแกล้งยิงหัวผมแล้วก็แบบว่าเฮ้ยยิงไม่โดนเฮ้ยยิงไม่โดนให้มันแบบลองยิงผมจนได้อะแล้วผมก็จะแกล้งมันแบบคือมันเป็นคนที่ยิงหัวไม่ค่อยแม่นอยู่แล้วผมว่ามันยิงไม่โดนหรอกนะแล้วพอมันยิงไม่โดนปุ๊บผมจะแกล้งแบบว่าบางทีจะแกล้งแบบสวนหัวโบ๊ะมันด้วยอารมณ์ประมาณแบบเกาะสะท้อนอะไรประมาณเนี้ยแบบผมจะแกล้งมันว่าบั๊กเว้ยเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับผมนะ ฮัลโหล
ครับ
ใช่
เดี๋ยวอธิบายกติกาก่อนนะท่าก็จะมีหนึ่งท่าถ้าเดี๋ยวมีสองท่ากูเพิ่งเห็นท่าอีกท่าหนึ่งคือมันจะบั๊กเว้ยสองท่าเนี้ยคือไอวินอะไปหาไปดูมามันบั๊กจริงนะเว้ยไอวินบอกกูมาบอกให้กูลองทำคลิปดูมันเป็นบั๊กไอฟุกคือไอท่าหัวโยกอะเดี๋ยวมันจะยิงหัวไม่โดนเว้ยฟุกเดี๋ยวมึงลองยิงกูเลยนะเดี๋ยวให้ไม้ลองยิงอ่ะเดี๋ยวกูสร้างห้องให้มาหนึ่งยิงได้เลยนะเต็มที่ไม่ต้องแกล้งว่ายิงไม่โดนอะไรอย่างงี้นะฟุกเข้าใจ
เออ
โอ้โหบัตรสร้างห้อง564ขายบัตรสร้างห้องครับประกาศในคลิปใบละ5 บาท มายิงกูได้เลยนะเต็มที่นะขอดูยิงหัวกูไม่โดนเดี๋ยวให้ไม้ลองก่อนเดี๋ยวให้ไม้ลองก่อน
พี่จะแบบยืนนิ่งๆให้ผมแบบวิ่งยิงเลยพี่
ใช่ใช่ยืนนิ่งๆให้มึงยิงเลย
โอเคโอเค
เดี๋ยวกูจะยืนนิ่งๆให้มึงยิงเลยเดี๋ยวมึงดูยิงไม่โดนแต่ว่าต้องแบบต้องท่าก่อนนะต้องให้ติดท่าก่อนนะกูไปเรียนรู้บั๊กไก่วินมา
โอเคโอเค
กูยิงนิ่งเลยยิงนิ่งหวังว่ามึงก็น่าจะยิงหัวโดนอยู่แล้วแหละเอาจริงๆแล้วใช่ไหม ถ้ายิงไม่โดนก็เรียนเลิกเล่นซะ
อ่ามาละ
มาโอ้ยยิงมือปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น เดี๋ยวกูจะโยกหัวฟุก อ๋อยิงผิดท่าผิดท่า
ไอ้ท่า
เฮ้ยเฮ้ย่
นี
เฮ้ย
เห็นละไม่โดนเห็นละเห็นละเห็นละ ต้องยิงในระหว่างที่กูโยกหัวนะเนี่ยมึงยิงพลาดอ่ะไม่เมื่อกี้มันหยุดมันหมดไอ้นี่มันพอดีเลย
นี่ไง หมดเหรอหมดพอดีเหรอ
มันหมดพอดีคือแบบมึงต้องนับว่าถ้ามันอยู่ได้นานเท่าไหร่เว้ยฟุกอ่ะสมมติเดี๋ยวกูลองนะ1 2 3ประมาณ3 วิมึงต้องยิงประมาณ1 วิ 2 วิอ่ะระหว่างที่มันโยกหัวอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวกูให้ไม้ยิงก่อนกูให้ไม้ยิงก่อน มา
ไอ้อะ
เดี๋ยวไอ้ไม้ตัวไหนเนี่ยไอ้ไม้ตัวไหน
ผมตัวผู้หญิง
เอาตัวผู้หญิงเหรอเอามานี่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 ไม้เต็มตัวนะไม้เต็มตัวนะไอ้พวกมึงยิงนะก่อนยิงบอกว่านะ
ตัวผู้ชาย
เริ่มแล้วปุ๊บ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  เอามาเอามาเอามา
เอ้ย เดี๋ยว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 โอ้โหว่าองศา
เดี๋ยว กูจะกดมึงนับ3 วินะไม้3 วินะ
อ่า
เดี๋ยวกูบอกพูดแล้วกดปุ๊บมึงกะเวลานะ3 วิคือห้ามยิงนะ
อ่า
1 2 3ปุ๊บ แล้วมึงยิงคำควรอะไรฟุก
<laughs> ก็
1 2 3ปุ๊บ
ดี เฮ้ยเฉียว
เห็นนะ
เฮ้ย
หัวไอ้เหี้ย
เห็นนะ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 
กูเห็นลูกกระสุนอะผ่านหัวไปเลยไอ้เหี้ย
ดูไปแล้วก็บอกแล้วมันโยกหัวยิงใหม่ ยิงยิง เห็นนะเห็นนะ ไม่โดนเห็นนะเห็นนะเห็นนะไม่โดน
เฮ้ย
หมดเหรอหรือว่าโดน
ไม
หมดหม่ดหมด
มันหมดมันหมดมึง
อ๋ อ
เดี๋ยวมึงยิงตอนที่กูพูดดิยิงตอนที่กูพูดอ่ะเนี่ยถือว่าไม่ผ่านนะครับถือว่าไม่ผ่านถือว่าบั๊กติดนะฮะติดแล้วคิดว่าไงคิดว่าติดปะ
ว่าติดอ่ะไอ้เหี้ยแม่งยิงผ่านหัวกูเห็นเลย
เห็นนะเห็นนะเห็นนะ เป็นไง
ท่าไหน
ถ้ายิงโดนหัวนะกูบอกเกมปิดเลยไอสัตว์กูบอกให้ถ้ายิงท่านี้โดนหัว
โดนก็ไอ้เหี้ยไรสัตว์มันเอาตีนชี้ฟ้า ตัวยังไม่โดนเลย
โดนเฮ้ยมึงรอยิงตอนที่ไอ้นี่ดิอย่างเงี้ย
มันต้องเล็งข้างล่างก่อน
นะ ยิงวนดิเฮ้ยยิงโลดดิไอ้จะตายจะตายกูเรื่อง
<laughs>
ไอ้เนี่ยแต่ถ้ายิงโดนหัวนะบอกเกมปิดเกมได้เลยนะไอ้สัตว์ยิงบนบนนะยิงบนบนตรงตีนอ่ะยิงบนตรงตีนอ่ะอ่ะยิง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  เอาพอพอพอ อ่ะยิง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 ข้างบนนะยิงข้างล่างนะ ไอ้ยี่ตัวนั้นอัดตัวกูใหญ่เลยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ยิงเพิ่มเรื่องเพิ่มเรื่องก่อน อ่ะยิงน้องๆอ่ะยิงยิงยิง อ่ะยิง เอาเอ้ยเดี๋ยวโดนหัว เห็นนะไม่โดนเห็นนะ
ไม่
ไม่ล็อกอะไอ้
ไม่
เห็นนะไม่โดนเห็นนะเห็นนะ
เหี้ยมันล็อกตัวเลยอะ
บอกแล้วมันไม่โดนท่านี้เป็นไง
เอ้าผมยังไม่เห็นพี่เต้นเลยนะ
อันเนี้ยเต้นอยู่เนี่ยเอาไม่เห็นเหรอ
ว่าไม่เห็นไม่เห็นพวกผมไม่เห็น
กูเต้นอยู่ตลอดเนี่ยเอามาเต้นละ
มันไม่โดนไอ้เหี้ย
ไม่
เต้นละ
เป้ามันไม่ล็อก
ไม่เห็น
เอาไม่เต้นเอามันไม่เต้นเหรอ
ใช่ใช่
ไม่เห็น
โอ้เกมไอ้เหี้ยคนโง่เลยสัตว์
ไหนลองเต้นใหม่ดิ
อ่ะเต้นละ
อ่าเต้นละเห็นละอ่า
เห็นนะเห็นนะไอ้เด้อเนี่ย
มันโดนตัว damage มันโดนตัวไอ้เหี้ย
เวลามึงไปเจอใครตึงๆเนี่ยมึงเต้นใส่เลยเนี่ยท่าเนี้ยแล้วก็หัวโบ๊ะ ใช่ใช่ เนี่ยโดนหัวโดนหัวโดนหัว
โดนตัว
โดนหัวโดนหัวอันนี้โดนหัวอันนี้โดนหัวไหนมาลองเต้นนี้ลองเต้นนี้ลองเต้นดิ สักท่าหนึ่ง อ่ะ ไม่โดนอ่ะไม่โดนอ่ะยี่มาไม่โดนอ่ะเต้นเต้นมาดิเต้นมาดิเต้นมาดิ เต้นมาดิ ท่าเมื่อกี้ท่าเมื่อกี้มันไม่โดนจริงว่ะลองนี้ลองนี้เต้นหน่อยดิไม่เอาไม่เอาท่านี้ท่านี้
อ้าวผมยังไม่เต้นอีกเหรอ
ไม่โดนหัวเอาใหม่ดิ เอ้า โอ้มันต้องลากลง
ไอ้บอกไม่โดนไงไอ้เหี้ยเข้าหัวเลย
อ๋อมันต้องลากลงมันต้องลากลง มาเดี๋ยวลองแบบหนึ่งหนึ่งเลยว่าฟุกท่านั้นอะเอาเปล่าลองเปล่า
โกมึงสู้กู
นี่ไงเนี่ย
เฮ้ย
โอ้มึงยิงกูไม่ได้หรอกถ้ามันโกงถ้ามันบั๊กอยู่มึงต้องกะระยะดีๆอ่ะไอ้ใครวะเนี่ยไอ้ผู้ชายใครอ่ะ
พี่ฟุกพี่ฟุก
อ๋อฟุกเหรอโอเค ปุ้ม เอ้ยกดเต้นก่อนมานึงเต้นก่อนอาจารย์ว้าว
ไม่เต้นผมไม่เห็น
ปุ้ ม
ไม่เตะ
เต้นนะ
เอาไม่เต้นเหรอ
ก็เห็นตัวมึงอยู่เฉย
โอ้ คนโง่เลยเกมไอ้เหี้ยเต้นไหมไม้
ไม่เต้น
ๆไม่
ไม่เต้นไม่เต้นโอ้เกม
ไม่เต้นเลย เออ
พี่ต้องพันยาเต้นพี่เชื่อผม
พันยาเต้นใช่ไหมพันยาปึ๊บปุ้ม
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้ว เนี่ย
แตกนะแตกนะโอ้โห
โดน
เฮ้ยมันขึ้นช้าจังวะ โอ้โห มันแบบ
เฮีย
มันกว่าจะขึ้นอะแบบค่อยๆม้วนตัว ไอ้มาขอปืนหน่อยเดี๋ยว
อ่ะ
วันหนึ่งอะฟุกวันหนึ่งอะ
พี่กดไอวอลอะไรเยอะแยะเดี๋ยวพี่ฟุก
มาดีสัตว์ นี่โยกหัวหลบ โอ้
เฮีย ยกหัวโลก
ถ้าใช้ไม่ได้แล้ว
ยกดียกหัวโลก
ถ้าใช้ไม่ได้ กูให้โยกหัวหลบแม่งเอาหัวไปรับกระสุนเฉยเลยเย้
แม่งเอาหัวบกลูกกระสุนได้สา
นี่โยกหัวรอโยกหัวรอโยกหัวรอนี่
นี่มันโยกไง
อะโยกหัวรอโยกหัวรอ
มันไม่โยกเว้ย
อะโยก
ผม
ท่า
หัวรอโยกหัวรอ
เห็นยืนนิ่งเลยผมเห็นยืน
อ่ะใช่เหรอ อะไรยิงตัวยิงตัวกูดิยิงตัวยิงตัวนะยิงตัวยิงตัวเออเพิ่มเรื่องเราเพิ่มเรื่อง
เออ อ่า
อะโยกหัวโยกหัวเห็นเต้นนะนี่ไงนี่ไงโยกหัว
โอ้ ยเหี้ย
อะโยกหัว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  อะโยกหัวโยกหัว ยังไม่โดนยังไม่โดนไอ้กูว่ามึงกับกูมาวัดกันท่านั้นดีกว่าไหมยืนอยู่เฉยๆอ่ะยืนอยู่เฉยๆ
อ๋อ ขอยิงขามทีนึง
อ่ะยืน อ่ะยิงขานะ
อ่า
เอ้า
ยิงขาโคตรเหลี่ยมเลยเหี้ยบอกยิงขาอัดเต็มหัวเลย
<laughs>
เอ้ากูเล่นขาแล้วเฮ้ยกูเล่นขา
สังคม
กูเล่นขาแล้วไม้เฮ้ย
ว่าไงมา
กูเล่นขาแล้วกูเล่นขาแล้วยิงจริง
เหลี่ยม
กูเล่นขาแล้ว
ผมชื่อ ผมเชื่อเลย
อ่ะกูให้สองเลยกูให้สองเลย
บังตังไม่ใช่นะบังเหลี่ยม
เดี๋ยวกูจะได้โชว์คนดูแบบ ท่าเต้น อันโหดเหี้ยมที่แบบมึงยิงกูไม่โดนคือ highlight คนอื่นเขาหลายเทปใช่ปะกูเทปเดียวพอดูเนี่ยเดี๋ยวมึงดูใน highlight คลิปนี้เทปเดียวเทปเดียว ป๊อป
ไอ้เหี้ยกดตัวไอ้สัส ไอ้บ้าไอ้เหี้ยตังมันกดตัวกูไอ้เหี้ยมันกดหลายนัดเลย
เออ
อุ้ยหยอกนะกู เอาล่วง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 สามก่อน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 
อุ้ย เอ้ยพี่เขาผมเหงา
โอ
สามก่อน้
เจ้า
เอ้ย
เอ้ย
อัดตัวครับอัดตัวครับไม่เฟี้ยวเลยดูดิอัดตัวครับ
ล็อกอัดตัวไอ้ควาย
มึงอัดตัวกูอะ
โอ้โหเมื่อกี้มึงก็กดย้ำเลยเมื่อกี้สามนัดติดเลยกดค้างเลยใส่เมาส์ล็อก
กูยิงหัวเมื่อกี้
ใส่บอลหลอก
โอ้โหโยกหัวเหี้ย
อุ้ย โอ้โห
ไอ้ไม้ยิงมันไอ้ไม้ยิงมันยัดมันเลยมันเอาสไนมันสองก็บอก
โยกหัวโยกหัวโยกหัว เอายังไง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 เฮ้ย
อัดตัวโนหนึ่ง
มือสไนระดับโลกนะครับเฮ้ย
ไปดูดิสไนคู่เลยอะไม้คิดว่าไงวะ
มือสไนระดับโลกนะครับอ่ะเดี๋ยวยิงหัวโชว์เลยสไนอ่ะจิ๊บจิ๊บอ่ะ
โอเคโอเค
มาดิสไนมาดิมาดิมาดิก่อนยิงต้องเอาท่าเล่นท่าเปล่าเอาเปล่าก่อนยิงต้องเล่นท่าให้จบก่อนเอาเปล่า เอาเปล่าเล่นอย่างนั้นเปล่าเอาเปล่า
อ่ะดี อ่ะดีดีดี
1-1นะ1-1นะ1-1ก่อนนะ เดี๋ยวกูไอ้ฟุกก่อนกูไอ้ฟุกก่อนไอ้ฟุกกด
อ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะก็ โอเคโอเคพี่
ให้ไม้เป็นคนพูดนะโอเคป่ะเดี๋ยวมายืนตรงกลางยืนกลางยืนกลางแล้วให้
อ่า
อ่ะยืนตรงกลาง
ไอ้ไม้ ให้ ยืนกลางให้ไม้เป็นคนพูดเอ้ยมันยิงกูแล้วเฮ้ย <laughs> อะไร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 
หวยแล้ว
อะไรอะไร
เฮ้ย ไอ้ไม้โอ
อะไรเฮ้ยอะไรอะไร
้ไม้โอ
อะไรเหลี่ยมเหรอ้ ไม้มาเราไม่เหลี่ยมไม้เราไม่เหลี่ยมมา คือคลิปนี้คอนเซ็ปต์มันเป็นต้องกดท่าไงไอ้ไม้สัตว์จะเหลี่ยมนะ
โอเคโอเค สไนใช่ป่ะสไนใช่ป่ะ
นี่มันอยู่กลางอยู่กลางแล้วให้ฟุกเป็นคนพูดนะ
อ่า
คือสมมุติถ้าฟุกพูดปุ๊บกดท่าสมมุตินะกดท่าเสร็จแล้วใช่ป่ะอ่ะแล้วรอท่าจบนะพอท่าจบถึงจะยิงกันได้โอเคป่ะยิงเม็ดเดียวนะยิงเม็ดเดียวนะ
อ่า อ่า โอเคโอเค โอเค
อ่ะเดี๋ยวให้ฟุกพูดนะ
อ่าเล็งไว้ก่อนนะโอ้เขาเล็งอ่ะ
ไอ้ยี่พูดว่าอะไรควายเลงหัวเลยสัตว์เหลี่ยมเลยโอ้ย
อุตส่าห์นั่งหลบแล้วนะยังโดนหัวอีก
ไอ้คิดว่าไงวะ
ไม่ใช่เหรอพี่ผมว่าไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่แล้ว
คลิปเหี้ยอะไรเนี่ย เอาแบบมีกฎหน่อยป่ะมีกฎกันหน่อยเอาเปล่า
เออมีกฎ
อ่า
ไม่
เอาไหนเอาไหนเอาไหน
เอ้ย
กดอะกดตัวกดตัว
โอ้ยล่วง
อุ้ยไอ้ตาอะไร
โอ้ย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 โอ้
โอ้ย ไอ้เหี้ยมันโป
พี่โอ้
ยไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
โอ้ ไอ้ไม้มึงเดินไม่ดูเลยคุยเอาหน้าไปรับลูกกระสุนอีก
เออ
ผมโดดอยู่ผมยังไม่เห็นเลยเลยเจอแต่ไอ้วอลอะไรเงี้ยเนี่ย
กูมันโหดใช่ป่ะใช่ป่ะล่ะ
พี่ฟุกเขาพูดถึงขนาดนี้แล้วพี่ต้องจัดแล้วพี่
ใช่
เออไปดิพี่ฟุกไปไปพี่ไป
โอ้โด โอ้มือสไน
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เอาเลยพี่ลงมาเลย
พี่โชว์เองพี่โชว์เองน้องเดี๋ยวพี่โชว์เอง อุ้ย
อุ้ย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 เดี๋ยวมีคนวูบ
อุ้ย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 สองนัดโอ้
เอา
สองกระบอกโอ
พี่ฟุกโอ้พี่ฟุกโอ
เป็นไง งงดิ โอ้งงดิเมื่อกี้งงดิตายเฉย
โอ้โกงครับ
พี่ฟุกยิงต้มต้มอ่ะได้กี้นะพี่ฟุกอ่ะเออ
ยิงต้มต้มเฮียกูเห็นฟุกยิงมาปุ๊บกระสุนมึงตามเลยไหมดับ โกงเลยดูดิ เดือ
โอเคโอเครอบนี้ไม่มีอย่างนั้นครับรอบนี้ไม่มีอย่างนั้น
ต้องงั้นดิวะอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมขอร้องสังคม
เฮ้ยรอบนี้กูให้ไม้เลยรอบนี้กูให้ไม้ไปก่อนเลย
โอเคโอเค
<laughs> กูไม่อยากจะเชื่อเลย สังคมเหลี่ยมๆไอ้เหี้ย
ตะกี้พี่ฟุกลั่นหรือว่าตะกี้พี่ฟุกสับ3-1
เอ้ยลงมาทำไมอะลงมาทำไรเฮ้ย ลงมาทำไรเฮ้ย
กูเป็นคนดูกูเป็นคนดูกูไม่ถือปืนเลยเห็นไหมกูไม่ถือปืน
ก็ลงมาดิก็ลงมาดิ มาดีมาดีมาดี
อุ้ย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 
มาดีมาดี
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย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 ี
ไอ้เห้ยเอากูบอกกูเป็นคนดู
คนดูเหรอนี่ไงคนดูนี่ไงคนดู
ไอ้ไม้มันเหลี่ยมไอ้เหี้ย
นี่ไงคนดู
เอ้ยติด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 ลืมติดลืม
ไอ้ไม้สู้เอา
อะไร
โอ้ ไอ้ไม้อย่างโง่เลยคุยอย่างโง่เลย
อะไร อะไรอะไร เออเนี่ยถ้าเข้ามาไม่พร้อมกันก็คงสู้กูไม่ได้หรอกเพราะกูสไนแบบโนหนึ่ง
โอ้กูบอกเป็นคนดูโอ้ดูดิยิงคนดูได้ไงเนี่ย
สั่ง
มึงจะเหลี่ยมกูรู้มึงจะเหลี่ยม
สังคมเหลี่ยม
ใครเหลี่ยม
มึงจะเหลี่ยมไอ้สัตว์อยู่กันมานาน
คมเหลี่ยมเหลี่ยม
เออ
กูก็สาบอกเออให้ไว้ไปก่อนเลยเมื่อกี้ไว้ไปก่อนเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่
เออกูยืนดูอยู่ข้างบนกูยังไม่ทันได้ปักปืนเลย
อยากโดนที่หัวว่ะ แล้วมึงลงมาทำเหี้ย
กูไม่ได้ลงเอ้า ตายแล้วเหรอ
เอ้า
ไอ้เหี้ย
ตกลงเรามาทำอะไรเดี๋ยวพี่คลิปเนี้ย
แกล้งไอ้ฟุกแกล้งไอ้ฟุก แกล้งไอ้ฟุกแกล้งอะไรวะอะไรบั๊กนะ
หลอกบัก
หลอกบั๊กหลอกบั๊กสรุปหลอกได้ปะ
ไม่รู้อ่ะพี่มันงงๆอ่ะ
ได้อยู่
ไม่ได้โดนกูยิงหัวแตก
มันยังแบบเฮ้ยไอ้นี่อยู่เลยมันยังแบบเออว่าเฉียวหัวไปวิบวิบนึงอะไรน่ะเออยังหลอกได้อยู่เลยโอเคครับผมคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการหลอกบั๊กหลอกเหลี่ยมเพื่อนผมนะครับก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยกันนะผมและถ้าใครอยากได้บัตรสร้างห้องแบบเยอะๆนะครับก็ขายต่อนะบอกว่าใบละ5 บาทถูกที่สุดแล้วหรือถ้าไม่มีใครแบบคิดว่าแพงอีกทักมาส่วนตัวเฟซผมเลยใบละบาททักมาได้เลยครับมี500ใบนะผมถ้าเหมาหมด563ใบคิดแค่500บาทนะครับทักเฟซส่วนตัวมาได้เลยนะครับผมนะโอเค ก็ขอบคุณ ID iBubble ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ